สวัสดีครับ ก็มาพบกับ NLKZ อีกแล้วนะครับ ซึ่ง ที่ห่างหายไปนานเนี่ย เพราะว่าผมอาจจะไม่ว่างจริงๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็เน็ตช้าด้วยช้ามากๆจริงๆ เลยทำอะไรไม่ค่อยจะได้สักนิดนึงนะครับ ก็ กลับมาแล้วนะครับ พร้อมกับทริคที่คนบางคนอาจจะรู้แล้ว หรือยังไม่รู้ก็ได้ ซึ่งวันนี้ผมก็จะนำเสนอเรื่อง Cash อ้าว งง Cash คืออะไร Cash ที่แปลว่าเงินเหรอ อ๋อ ที่นับว่า100 200 เอ้ย ไม่ใช่ Cache ที่หมายถึงนี่ครับ หน่วยความจำ ของแต่ละประเภท ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็จะมาบอก Cache ของ Google เคยใช้กันไหม Cache ใน Google เนี่ย มันเป็นยังไงวะ มันคืออะไรวะ นั่นดิ มันคืออะไรวะ เอ้า แล้วผมจะทำไงวะเนี่ย ขนาดตัวคนทำคลิปยังไม่รู้เลย <laughs> ล้อเล่นครับ ล้อเล่น มา อย่างอื่นครับ เราก็ต้องมา ใน Google ก่อนนะครับ ผมก็จะพิมพ์บาบาไปว่า สมมุติ อะไรดีอ่ะ ผมก็เคยเป็นนักแฮกเกมอยู่ ก็ไปเล่นบอทของเกม8เทพไว้นะครับ แต่ช่างมันเถอะ ไม่ต้องมาสนใจนะครับ พอสมมุติคุณค้นหาอย่างนี้แล้วเนี่ย มันได้มาแล้ว แบบนี้ใช่ไหม ผมจะเข้าหน้าเว็บเนี้ย ไอ้บอทดีๆเนี่ย นะ แต่มันจะมีการเข้าหลายรูปแบบ มีทั้งเข้าปกติ เข้าแบบแชท ใกล้เคียง และแชร์ ซึ่งแชร์เนี่ยจะแชร์ใน Google Plus Facebook หรืออย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ ผมค้นหาได้อย่างนี้ดีกว่า มันจะง่ายกว่า บอท ดี ดี VIP พอเข้าอย่างนี้แล้ว นะครับ สมมุติผมเข้าเว็บเนี้ย เข้าด้วยวิธีปกติ คลิกขวาแล้วเปิดไป นะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ย มา ต้องเข้ารหัส ผมไม่ได้สมัคร ทำไงดีวะ ช่างมัน ช่างมัน ผมมีวิธีที่ทำให้คุณสามารถเข้าไปอ่านในเว็บนี้ได้ โดยที่คุณไม่ต้องสมัคร แคสไปเลย <laughs> แล้วคุณจะงงในสิ่งที่ผมทำ <laughs> เห็นไหม อ่านได้ ไม่ต้องเข้าสู่ระบบครับ อ่านได้เลยครับ สามารถใช้ได้เกือบทุกเว็บ ทำไมถามว่าเกือบทุกเว็บ คนทำคลิปเนี่ยเคยเข้าเว็บหนึ่งด้วย Cash เข้ายังไงแม่งก็เข้าไม่ได้จริงๆ <laughs> มันเป็นเว็บเดียวในชีวิตที่ผมทำแล้วมันยังไงก็ไม่ได้ ไม่ว่าจะซับโค้ด แฮกโค้ด โอ้โห สารพัดวิธีก็ไม่ได้ เลยต้องยอมครับ ยอมเว็บนั้นเว็บเดียว แต่ส่วนใหญ่ทำได้นะครับ ลองเอาไปทำกันดู แล้ว Cash มันมีประโยชน์อะไรอีกอ่ะ มาดูกัน ซึ่ง ผมก็จะมาทดสอบกับเว็บเด็กดีนะครับ ทำไมต้องถามว่าเป็นเด็กดี เด็กดีเป็นเว็บอะไรที่เข้าแล้วช้ามากๆ โอ้โห ถ้าเข้าโดยวิธีปกติเนี่ย ใช้เวลาเป็นชาติ กว่ามันจะมาอะไรประมาณนี้นะครับ หลายคนอาจจะรู้แล้วว่า Cash มันมีประโยชน์อะไร นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาไว้สำหรับแฮ็กเข้าไปดูข้อมูลในเว็บเฉยๆนะครับ มันทำให้เร็วขึ้นได้ด้วย เมื่อกี้นี้กว่าจะเปิดก็ช้ามากจริงๆ พอเรามาเข้าด้วย Cash เนี่ย เห็นไหม มันจะเร็วขึ้นแล้ว เนี่ยเห็นไหม บางทีนี่โอ้โห กว่าจะเปิดได้แม่งเป็นชาติ อันนี้มาถึงแม่งมีอะไรมาให้เยอะแล้ว สุดยอดจริงๆ รู้สึกเหมือนคลิปนี้ผมจะพูดคำว่าแม่งกับกูเยอะไปยังไง <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ ก็ นี่นะครับ เป็นไงครับ โอ้โห สบายเลยอะ แล้วถ้าเกิดยังช้าอีก ผมจำไม่ได้แล้วว่าเว็บไหนที่เข้าไปแล้วเนี่ย คลิกขวาอย่างเงี้ยไม่ได้ ทำไมคลิกขวาไม่ได้ เพราะเว็บเขาบล็อกไว้อยู่ บล็อกไว้ไม่ให้เราไปแฮ็กไปซอกหรือไปก๊อปปี้ข้อความเขาประมาณนี้นะครับ ก็คือผมไม่น่าปิดเลย ให้เข้าไปโดย Cash ก่อนนะครับ สมมุติเราจะไปก๊อปข้อความเขาใช่ไหมครับ แต่เราก๊อปไม่ได้เพราะเว็บเขาบล็อกคลิกขวาอยู่ เห็นตรงนี้ไหม นี่เวอร์ชั่นที่แสดงข้อความเท่านั้น ให้กดไปเลยครับ พอกดปุ๊บเนี่ยคุณจะคลิกขวาได้ปกติ แต่ ถ้าคุณจะเอารูปเนี่ย ต้องหาเอาเองนะครับ มัน <laughs> ทำไม่ได้ นะครับ ก็นี่ครับ ก็จะมาบอกประโยชน์ของ Cash ก็ลองใช้กันดูนะครับ ถ้าเกิดใครงง ถามในคอมเมนต์ได้ เดี๋ยวผมจะพยายามตอบให้คุณเข้าใจมากที่สุด นั้น <laughs> ก็หวังว่าทริคนี้จะเป็นประโยชน์ ไม่น้อยก็เยอะ ไม่เยอะก็น้อย ก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับคำพูดหยาบๆก็ อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับ คงจะเข้าใจผมกันนะ งั้นผมจบแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยววันนี้จะผมทำคลิปหลายคลิปเลย เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการตรึงแท็บ วิธีการทำธีม Google วิธีทำโอสารพัดรูปแบบ มากมายนะครับ ก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นั่นเอง LZZ ขอไปทำคลิปต่อ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย